เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้านมาแล้ว พบกันตามปกติ เมื่อวานนี้พูดถึงว่า เปรียบบุคคลเหมือนบัวสี่เหล่า ก็กล่าวไปแล้วสามเหล่า <laughs> อันนี้ เราอยู่ในเหล่าที่เท่าไหร่ <laughs> ลองมาดูเนี่ย <laughs> ว่า พิจารณาดูทั้ง อุคติตันยู วิปจิตันยู นัยยะบุคคลนะใช่ไหม อ้าว ช่างมันหาไม่เจอ <laughs> อ๋อมุทุ มุทุ มุทุ มุทุเป็นอย่างตรีอันนี้ เรานี่จะถูก จัดวางไว้อยู่ในเหล่าที่เท่าไหร่ลองมาดู <laughs> พิจารณาตัวเราเองนะ อาตมาไม่บอกแล้วว่าเอ้ยโยมนี่อยู่ในเหล่าที่นั้นที่นี้ไม่บอก พิจารณาเอาเองนะ และบุคคล ต่อไป และบุคคลพวกใดมีอุปนิสัยยังไม่บริบูรณ์มิควรแก่ธรรมาภิสมัย แม้ถึงได้สดับพระสัทธรรมโดยย่อและวิตถาร แล้วเสพด้วยท่านผู้เป็นกัลยาณมิตรประกอบกิจบำเพ็ญเพียร ในภาวนานุโยค ประการใดก็มิอาจบรรลุธรรมาภิสมัยในชาตินั้นเป็นแท้ แลบุคคลจำพวกนั้นได้ชื่อว่าปะทะปรมะ <laughs> ชื่อว่าปะทะปรมะนะ ก็ ขนาด คลุกคลีอยู่กับ ผู้หมั่นบำเพ็ญเพียรแล้วฟังธรรมโดยพิสดารแล้ว อะไรอะไรแล้วก็ยังไม่นั่นนะอยู่คลุกคลีอยู่กับผู้ที่ ภาคเพียรบำเพ็ญเพียรอยู่ก็ยังไม่สามารถบรรลุ ได้ เป็นหินชาติอย่างต่ำนะเป็นหินชาติอย่างต่ำเลย แท้จริงบุคคลสามประเภท สามจำพวกซึ่งพรรณนามาก่อนนั้นพระสัทธรรมเทศนา พุทธานุศาสตร์อาจให้สำเร็จประโยชน์อันอุดมคือมรรคผล อมตะมหานิพพานในอัตภาพชาตินั้น แต่ปัทภปรมะบุคคลจำพวก เป็นคำรบสี่นั้นพระสัทธรรม พุทโธวาทจะเป็นแต่อุปนิสัยวาสนาบารมี ไปในอนาคตภายภาคหน้าอ๋อ ก็ยังดี ก็ยังถือว่าในภายภาคหน้า ก็จะขยับขึ้นนะ <laughs> ก็จะเลื่อนชั้นขึ้นนะเลื่อนชั้นขึ้นได้ ทำไม เพราะว่าโอ้ก็พยายามหมั่นบำเพ็ญเพียรฟังก็ฟังแล้วเนี่ยมีจิตศรัทธาอยู่ ตั้งมั่นอยู่ในความเพียรคลุกคลีอยู่กับหมู่บรรดาที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมสมณธรรมทั้งหลาย ก็เลยส่งผลให้ต่อไปในภายภาคหน้า เมื่อมี พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นใหม่ ก็จะได้พบธรรมอันนั้นสูงขึ้น แล้วก็อาจจะได้เป็นกลุ่มแรกเป็นดอกบัวกลุ่มแรกก็ได้นะ <laughs> แหมอาตมาก็ไม่รู้อยู่กลุ่มไหนเหมือนกันเนี่ย <laughs> อ่านแล้วก็ไม่จำอ่านแล้วก็ไม่จำ แต่ความทรงจำมันไม่ได้เกี่ยวกับ บัวหรอกมั้งเนาะ <laughs> ทรงพิจารณาด้านอื่นๆก่อนตรัสรับแสดงพระธรรมเทศนา ก็มาพิจารณาว่า ในลำดับนั้นสมเด็จพระศาสดาทรงพิจารณา กำหนดทราบในประเภทแห่งสรรพสัตว์นิกายว่าสัตว์ทั้งหลาย มีธุลีคืออวิชชาบางหนามากน้อยมีประมาณเท่านั้นเท่านั้นออกพิจารณาว่า คนเราเนี่ย มีอวิชชามี ถูกกิเลสครอบงำเนี่ยมากน้อย แตกต่างกันไปอย่างไร เป็นบุคคลอุคติตันยูวิปจิตัญญูนัยยะ ปัทปรมะมีประมาณจำนวนละเท่านั้นเท่านั้น ที่เป็นราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตวิตกจริตศรัทธาจริตพุทธิจริต มีประมาณจำนวน มีประมาณพวกละจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่ มีเป็นพุทธเวไนยสาวกเวไนยธาตุเวไนยประมาณจำพวกละเท่านั้นเท่านั้น จงทรงทราบในพระญาณเสร็จสิ้นแล้วจึงมีพุทธฎีกาตรัสแก่ท้าวสหัมบดีมหาพรหม โดยสาระพระคาถาว่าอปรุตาเต อมตัสสะ ทวารา เป็นอาทิอธิบายความว่าดูกระมหาพราหมณ์ อันว่าพระสัทธรรมอันอุดมนั้นตถาคตรู้แจ้งชำนิชำนาญในกมลสันดานสิ้นแล้ว แต่ตถาคตดำริว่า ไม่ตรัสเทศนาแก่เทพยดามนุษย์ทั้งปวงนั้น ด้วยสำคัญว่าจะลำบากเสียเปล่าหาประโยชน์มิได้ และการบัดนี้ท่านมาอาราธนาแล้ว ตถาคตก็จะตรัส พระสัทธรรมเทศนาจะเปิดเผยออกซึ่ง มหาอัครทวาร ทวารก็คือเปิดประตูมาประตูใหญ่นี่แหละ <laughs> บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มีโสตวิญญาณเปล่งออก ซึ่งประสาทศรัทธา จงตั้งจิตคอยตรัส คอยสดับรสพระสัทธรรมเทศนาเถิดในการบัดนี้ รับแล้ว รับคำของ มหาท้าวสหัมบดีพรหมมหาพราหมณ์และ มหาพรหมแล้วนะ ว่าจะเทศนา ขอให้เวนยสัตว์ทั้งหลาย เตรียมคอยสดับพระสัทธรรมของพระองค์ ซึ่งพระองค์จะทำการเปิดซึ่งประตูใหญ่ ให้ผู้คนได้ เปรียบยังไงดีเปิดประตูใหญ่ออกเปิดประตูใหญ่ออกให้คนเนี่ย ได้รับรส พระสัทธรรมเทศนาก็แล้วกันเนาะอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะ ในลำดับนั้นท้าวส หัมบดีพรหมทราบว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รับคำแล้ว ก็ ทักษิณ โดยรอบสามรอบเดินเวียนรอบนะเดินเวียนรอบพระพุทธองค์เนี่ย สามรอบแล้วก็พากันขึ้นไปสู่ทิพพิมานของตนของตนบนโน้น สวรรค์เทวโลก ไปอยู่บนสวรรค์โน่นเลย อย่าเฮาอย่าเฮา เห็นคนเดินไม่ได้เลย เห็นคนเดินไม่ได้เลย ขออภัยโยม ลูกน้องมันเห็นคนเดินข้างข้างทาง เอ้า ต่อไปเรามาดูซิว่า พระองค์จะแสดงธรรมแก่ใครเป็นคนแรกคนแรกคนนั้นผู้มีวาสนาดีจะเป็นใคร ถ้าโยมเคยเรียนพุทธประวัติมา ก็ จะทราบเลยทันทีว่ารู้แล้วนะ ถ้าโยมเคยเรียนพุทธประวัติมานะ เคยหรือว่าเคยฟังเคยได้ยินมา รู้แล้วว่าใคร แต่บางคนที่ยังไม่เคยเรียนเลยเนี่ย ไม่เคยได้สนใจไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ พระศาสดาของเรามาก่อนเลยเนี่ยจะไม่รู้หรอกนะอาต <laughs> มาเชื่อเลยว่าจะไม่รู้ ว่าพระองค์แสดงธรรมให้แก่ใครก่อนนะ โอ้โห น่าตื่นเต้นนะน่าตื่นเต้น ว่าใครนะที่จะได้ รับพระสัทธรรมเทศนาของพระองค์ก่อนลำดับนั้นพระองค์ก็ทรงมาระลึกนึกถึง อาราลดาบทกาลามโคตนานอาราลดาบทกาลามโคตซึ่ง เคยไปศึกษาเล่าเรียนในสำนักท่านเมื่อครั้งที่ ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อครั้งออกบวช เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ไป ที่สำนักนั้น มีเทวดาตนหนึ่งไม่ได้ปรากฏไม่มีปรากฏนามในพระบาลีนะ ไม่มีปรากฏนามในพระไตรปิฎก มาบอกว่าไม่ทันแล้ว อาลาระดาบทได้สิ้นชีพไปก่อนหน้าแล้ว7 วันโอ้โห พระองค์ก็ทรงพิจารณาว่าโอ้ ตายแล้วอาราระดาบทกาลามโคตนี่ ถึงกับการฉิบหายไปเสียแล้ว ทำไมถึงฉิบหายเสียแล้ว เอาไว้มาต่อในวันพรุ่งนี้เพราะว่าตอนนี้10 นาทีเข้าไปแล้ว <laughs> ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร